พลตรีหญิง เจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณี บำเพ็ญกุศลถวายสังฆทาน ณ วัดโมลีโลกยาราม ราชวรวิหาร เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร โอกาสนี้ได้เยี่ยมชมวัดโมลีโลกยาราม ราชวรวิหาร และมอบสิ่งของให้กับประชาชน และเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครที่รอต้อนรับ เป็นภาพประทับใจระหว่างพระอาจารย์และลูกศิษย์ พลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณี กับพระธรรมราชานุวัตร สุทัศน์ วรทัศน์ศรี ปริญญาธรรมเก้าประโยค รองเจ้าคณะภาคเก้า และเจ้าอาวาสวัดโมลีโลกยาราม ราชวรวิหาร ผู้ซึ่งเป็นพระอาจารย์ให้การสอนธรรมะแก่พลตรีหญิง เจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณี วัดโมลีโลกยาราม เป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดราชวรวิหาร ตั้งอยู่เลขที่สอง ริมคลองบางกอกใหญ่ แขวงวัดอรุณ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร พระอารามนี้เป็นวัดเก่าแก่ สร้างมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา ไม่ปรากฏนามผู้สร้าง มีชื่อเรียกกันทั่วไปว่า วัดท้ายตลาด ในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้ทรงรวมวัดท้ายตลาดกับวัดแจ้ง วัดอรุณราชวราราม เข้าเป็นเขตพระราชวัง จึงทำให้ทั้งสองวัดไม่มีพระสงฆ์อยู่ประจำตลอดสมัยกรุงธนบุรี ต่อมาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง ได้โปรดให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวง อิศรสุนทร พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์และสร้างเสนาสนะสงฆ์ขึ้นใหม่ ในการนี้โปรดให้สมเด็จพระอมรินทราบรมราชราชินี พระอัครมเหสี ทรงสร้างพระอุโบสถขนาดกลาง ซึ่งมีลักษณะวิจิตรงดงาม เมื่อสร้างและบูรณะเสนาสนะเสร็จแล้ว จึงโปรดให้พระสงฆ์มาอยู่จำพรรษา และได้สถาปนาเป็นพระอารามหลวงในเวลาต่อมา สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง ทรงขนานนามวัดใหม่ว่า วัดพุทธไทยสวรรค์ หรือวัดพุทธไทยสวรรยา วา วาสวรวิหาร ทรงมีพระราชศรัทธาในอดีตเจ้าอาวาสคือสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ขุน จึงโปรดให้พระราชโอรสแทบทุกพระองค์ เสด็จมาทรงพระอักษรกับเจ้าประคุณสมเด็จ ครั้นถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ทรงมีพระราชศรัทธา ปฏิสังขรณ์ทั้งพระอาราม และทรงขนานนามใหม่ว่า วัดโมลีโลกสุธาราม อาวาสวรวิหาร พระอารามหลวง เรียกสั้นๆว่า วัดโมลี โลกสุธาราม ซึ่งภายหลังได้เรียกว่า วัดโมลีโลกยาราม จากนั้นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ได้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์พระอารามอีกครั้งหนึ่ง ที่สำคัญคือการบูรณะพระ อุโบสถได้พระราชทานตรา ไอยราพตซึ่งเป็นตราประจำแผ่นดินสมัยนั้น ประดิษฐานไว้ที่หน้าบันพระอุโบสถด้วย ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ทรงบูรณะหอพระไตรปิฎก และเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารค เพื่อถวายผ้าพระกฐินเป็นเวลาหลายปี ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ทรงสถาปนาวัดโมลีโลกยาราม เป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดราชวรวิหาร และเสด็จพระราชดำเนินมาทรงถวายผ้าพระกฐิน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด และในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงถวายผ้าพระกฐิน สำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงถวายผ้าพระกฐิน เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นับได้ว่าวัดโมลีโลกยาราม เป็นวัดหนึ่งที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งพอสรุปได้ดังนี้ เป็นวัดที่พระเจ้าแผ่นดินสี่รัชกาลเป็นอย่างน้อย ได้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์ทั่วทั้งพระอาราม เป็นสถานที่ศึกษาอักษรสมัยเบื้องต้นของพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เมื่อยังทรงพระเยาว์ และพระราชโอรสเหล่านั้นได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินสามพระองค์คือ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นที่สถิตของสมเด็จพระราชาคณะผู้ทรงคุณธรรมสำคัญคือ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ขุน ผู้เป็นพระราชกรรมวาจาจารย์ ในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อทรงผนวชและสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ฉุย ผู้ทรงภูมิปัญญาด้านพระบาลี ส่วนปูชนียสถานและปูชนียวัตถุที่สำคัญในวัดโมลีโลกยารามได้แก่ พระอุโบสถ ลักษณะทรงไทยยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์ หลังคามุกลดสามชั้น มุงกระเบื้องเคลือบ สมเด็จกรมอมรินทรามาตย์พระบรมราชชนนีพระพันปีหลวง พระราชมารดาในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง ทรงสร้างขึ้น พระพุทธโมลีโลกนาถ พระประธานในพระอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปโบราณ หล่อด้วยสำริดปางมารวิชัย หน้าตักกว้าง แปดสิบเอ็ด นิ้ว มีพุทธลักษณะงดงามมาก พระวิหาร ศิลปกรรมไทยจีน เป็นปูชนียสถานที่เก่าแก่ที่สุดของวัด สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้ทรงใช้เป็นสถานที่เก็บเกลือ เพราะสมัยนั้นเกลือมีความสำคัญในการถนอมอาหารในการเดินทัพ นับเป็นยุทธปัจจัยสำคัญในการรบ จึงเรียกกันว่าพระวิหารฉางเกลือ มีหนึ่งเดียวในสมัยกรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ พระวิหารแห่งนี้มีลักษณะพิเศษที่หาดูได้ยาก เพราะภายในกั้นเป็นสองตอน ตอนหน้าเป็นห้องโถงใหญ่ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปทรงเครื่องสมัยต่างๆ ส่วนเครื่องหลังเป็นห้องเล็ก ประดิษฐานพระพุทธรูปปางสมาธิขนาดใหญ่นามว่าพระปรเมศวร์ ผนังและเพดานเขียนลวดลายงดงาม ประตูและหน้าต่างทุกช่องเขียนลายรดน้ำ หอสมเด็จประกอบด้วยหอสมเด็จกว้าง สี่ เมตร ยาว แปดจุดหก เมตร และพระเจดีย์ทรงลังกา สี่ องค์ พระเจดีย์นี้เป็นสถานที่บรรจุพระเมาลีของรัชกาลที่สาม และรัชกาลที่สี่ ซึ่งเป็นที่มาของชื่อวัดแห่งนี้ หอสมเด็จนี้รัชกาลที่สามโปรดให้สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ขุน ผู้เป็นพระอาจารย์ครั้งยังทรงพระเยาว์และเป็นพระราชกรรมวาจาจารย์ของพระองค์เมื่อผนวช หอพระไตรปิฎกสร้างในสมัยรัชกาลที่สาม เป็นอาคารไม้สักทรงไทย ใต้ถุนสูงเป็นที่ศึกษาพระไตรปิฎก ห้องสมุดขนาดย่อม และด้านล่างใช้เป็นห้องเรียนพระปริยัติธรรม วัดโมลีโลกยาราม ยังคงความเรียบง่ายสง่างามมาจนถึงปัจจุบัน ด้วยได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์จากอดีตเจ้าอาวาสในหลายยุคหลายสมัย นอกจากนั้น ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รัฐบาลได้บูรณะพระอารามโดยเฉพาะเขตพุทธาวาส ได้แก่พระอุโบสถพระวิหาร หอสมเด็จเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี นอกจากนี้ วัดโมลีโลกยาราม เปิดการเรียนการสอนมาตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ แต่ยังไม่เปิดเป็นสำนักเรียน เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ฉิม อดีตเจ้าอาวาสรูปที่สาม เปิดสอนพระปริยัติธรรมแผนกบาลี แบบสอบด้วยปาก จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม ได้รับการจัดตั้งอย่างเป็นทางการ โดยมีพระรัตนมุนีโสม เจ้าอาวาสองค์ที่สิบเอ็ด เป็นอาจารย์เจ้าสำนักเรียนรูปแรก ท่านมีปณิธานแน่วแน่ที่จะจัดการเรียนการสอนพระปริยัติธรรม ทั้งแผนกธรรมและแผนกบาลี เพื่อผลิตศาสนทายาทที่มีคุณภาพ ภายหลังท่านได้อาพาธ สำนักเรียนจึงทรุดโทรมตามไปด้วย ต่อมาพระพรหมกวีวรวิทย์ เจ้าสำนักเรียนรูปที่สอง ได้ปรับปรุงระบบการบริหารการศึกษาอย่างจริงจัง ทำให้มีพระภิกษุสามเณรสอบบาลีได้มากขึ้นตามลำดับ นอกจากนั้น พระภิกษุสามเณรหลายรูปยังสอบได้คะแนนดีจนได้รับทุนเล่าเรียนหลวงอีกด้วย ปัจจุบันพระราชปริยัติโมลี สุทัศน์ วรทัศน์ศรี เจ้าอาวาสและเจ้าสำนักเรียนรูปปัจจุบัน สืบสานงานการศึกษาพระปริยัติธรรมอย่างเข้มแข็ง จนทำให้สำนักเรียนแห่งนี้มีจำนวนพระภิกษุและสามเณรที่สอบบาลีได้มาก เป็นอันดับหนึ่งของกรุงเทพมหานคร พระราชปริยัติโมลีสุทัศน์ วรทัศน์ศรีเล่าถึงความสำคัญของภาษาบาลีว่า คนจำนวนไม่น้อยสงสัยว่าทำไมต้องเรียนภาษาบาลี ปัจจุบันไม่เห็นต้องใช้ภาษาบาลีเลย อาตมาขออธิบายให้ฟังอย่างนี้ว่า ภาษาบาลีเป็นภาษาที่มีความสำคัญต่อพระพุทธศาสนามาก เพราะเป็นภาษาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช้ตรัสสอนแสดงธรรม หากเรามีความรู้เรื่องภาษาบาลี ก็สามารถอ่านคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ได้โดยตรง นอกจากนี้พระบาลี คำสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็นภาษาบาลี ยังบรรจุไว้ซึ่งแนวทางความคิดวัฒนธรรม ตลอดจนประเพณีของสงฆ์ทุกเรื่องด้วย ความจริงแล้ว ภาษาบาลีไม่ได้เลือนหายไปจากสังคมไทยเลย ยกตัวอย่างเช่น ชื่อของคนไทยส่วนใหญ่ก็เป็นภาษาบาลีที่มีความหมายลึกซึ้งไพเราะ แต่หลายคนอาจยังไม่รู้ จึงเข้าใจผิดคิดว่าบาลีไม่สำคัญ ทุกปีที่วัดโมลีโลกยาราม จะมีพระภิกษุและสามเณรมาสมัครเรียนมากกว่า สามร้อย รูป แต่การเรียนบาลีไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องอดทนและตั้งใจเรียนอย่างสูง จึงจะสอบผ่านได้ โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีพระภิกษุและสามเณรที่นี่สอบได้ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด รูป ส่วนปีนี้สอบได้มากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รูป ถือเป็นสถิติใหม่ จนวัดโมลีได้รับเกียรติกล่าวขานว่าเป็นสำนักเรียนที่มีการสอบผ่านได้สูงเป็นอันดับหนึ่งของกรุงเทพมหานคร วัดโมลีโลกยารามแห่งนี้ไม่ได้เน้นปลูกสร้างอาคาร แต่เน้นสร้างคนผ่านการเรียนพระบาลี แม้จะไม่เห็นเป็นรูปธรรมเหมือนการสร้างโบราณสถาน แต่เชื่อว่าพระภิกษุและสามเณรเหล่านี้คือกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถสนับสนุนการศึกษาของพระภิกษุและสามเณรเพื่อความมั่นคงและเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนาสืบไป เดี๋ยวตุ๊กซ่าจะลงเลขบัญชีไว้ในคอมเมนต์นะคะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สวัสดีค่ะ